มาครับ TOYOTA REVO 2.4 NT นะครับ ตัว Z Edition ตัว Smart Cab นะครับ ปี 2021 เกียร์ manual ราคาดีครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 379,000 ครับ ได้รถคันสีขาวตัวหน้าหมูป่าตัวนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะ ราคาดีนะครับ ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับปีแล้ว ก็ถือว่ากำลังพอดีคุ้มกับราคาแน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน 7,000 แน่นอน รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อย แถมได้ตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคัน ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศ ส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีในส่วนของ TOYOTA REVO คันสีขาวเกียร์ manual ราคาดีๆครับนั่นคือคันนี้เลยนะครับ เป็น TOYOTA REVO 2.4 NT Z Edition ตัว Smart Cab นะครับปี 2021 ครับ เลขไมล์120,000ไม่ได้ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับปีแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาดีด้วยนะครับ 379,000 เนาะเป็นเกียร์ manual นะครับ ตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำ piano black พร้อมกับตัวหน้ากรอบหน้านะครับนะที่เป็นโครเมียมแบบนี้พร้อมกับเขี้ยวหมูป่า นะครับนะก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้เลย และที่สำคัญครับป้ายทะเบียน 5881 ครับโอ้โหนะป้ายทะเบียนสวยและสภาพของโคมไฟครับ รอยหินกระเด็นแทบไม่มีแน่นอนนะคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโคมไฟก็ถือว่าสวยนะเก็บระหว่างตัวกันชนครับสวยมากนะไม่มีอ้าเลยนะครับโอ้โหนะความเงาครับให้ดูแสงที่กระทบกับตัวรถครับเงามาก นะครับบอกเลยว่าลูกค้าคนเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับนะแล้วก็ได้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยพร้อมกับยางกูสเอีย นะครับปี 2022 แล้วเรียบร้อยนะสัปดาห์ที่ 51 ของปี 2022 ก็ต้นๆเนาะต้นปี 22นะครับปลายปี 22 นะครับนะก็เทียบกับคล้ายๆว่าปี 23 แล้วกันนะครับก็ถือว่ายางใหม่อยู่นะดอกยางก็เหลือๆเลยนะครับนะภายในซุ้มล้อครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ เดิมรอบคันถามว่าซื้อรถที่นี่คุ้มอะไรครับอันดับแรกก่อนเลยนะคือได้แบรนด์เพชรยนต์ นะครับคือได้แบรนด์เพชรยนต์เพชรยนต์นี้เก่งเรื่องคุณภาพรถนะครับที่1ของประเทศนะแข่งกัน 3,000 5,000 เต็นท์เรื่องคุณภาพรถไว้ใจได้แน่นอนไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายนะครับเครื่องยนต์ไม่มีการตัดต่อนะครับไม่มีการจมน้ำไม่มีการพลิกคว่ำถ้าพบว่ามีการจมน้ำมามีการพลิกคว่ำมามีการสับเปลี่ยน ในส่วนของตัวเครื่องมามีการตัดต่อคัสซีมาผมรับซื้อคืน 100% นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะเรื่อง warranty มีให้แน่นอนนะครับและที่อื่นอาจจะให้3วัน7วันแต่ผมให้ไปเลย1เดือนนะครับ warranty ทางร้านก็มีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ นี้ก็เป็นในส่วนของแบรนด์ Toyota ด้วยนะครับนะ service นะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับนะกระจกของแท้จากทาง Toyota มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะตัวฟิล์มก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้ กระจกนะครับอยู่ในสภาพดีรอยมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวก็ไม่มีนะครับ แก้มด้านข้างนะครับนะในส่วนของกระบะท้ายด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลยขออนุญาตดึงออกให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่เลยนะสวยไหม เงามาก นะครับบอกเลยว่าสีเดิมรอบคันแน่นอนล้อแม็กสวยทั้ง4ล้อรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะครับก็ถือว่าโอเคนะคัสซีก็ไม่ได้มีการตัดต่อ นะครับอันนี้ก็ขอบ 16 นะครับไม่ใช่ 15 นะขอบ 16 นะ มีให้เรียบร้อยพร้อมกับล้ออะไหล่นะครับนะผมอยากเห็นล้ออะไหล่อยากค่อยไปดูด้านหลังกันนะครับสติกเกอร์ Z Edition อยู่ครบครับ liner ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ liner ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับนะขออนุญาตเปิดละกันมา ในส่วนของ liner นะครับนะตัวปั๊มแม่แบบนะครับก็ยังอยู่ครบนะนี่เลย นะครับอยู่ครบแน่นอนนะไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมา ก็ถือว่าโอเคเลยนะไมล์120,000นะครับและด้านข้างครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสะโพกซ้ายนะครับนะสะโพกขวานะครับ นี่เลย นะครับอยู่ในสภาพดีนะ นี่ท่อเฟกเก็บสายไฟนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับนะคันนี้ก็ถือว่าคุ้มแน่นอน แล้วก็มีในส่วนของที่เขาเจาะมาให้นะครับนะไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมนี่นะครับ ล็อกจากตรงด้านหลังได้นะครับเพื่อความปลอดภัยเป็นแบบสปริงแล้วเรียบร้อยเหมือนกันเนาะเวลาปลดล็อกก็ดึงออกแบบนี้เลยนะครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะกันชนมีให้ปกตินะครับนะตัวเตี้ยจะไม่มีกันชนให้นะอันนี้ลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้ รถมายังไงเราขายไปอย่างนั้นนะก็ได้คุ้มค่าตรงนี้ไปด้วยนะครับนะมีในส่วนของกันชนให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะผมให้ดูก่อน นี่ครับโอ้โหท่อไอเสีย สวยมากนะล้อครับยังไม่แตะถนนเลย สีฟ้ายังอยู่ครบครับ หนวดยางเหลือๆนะ อันนี้ก็หนวดยางเหลือๆนะครับ ให้ดูก่อนนี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับตัวคัสซีก็ไม่ได้มีการตัดต่อ นะครับ ตัวเลข คมกริบ แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมด้านข้างของฝั่งขวาก็ถือว่าโอเคนะ คันนี้ยังไงซื้อไปก็คุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนมาผ่อนแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาท นะ 7,000 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะ คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย 7,500 ผมตีให้นะคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้คันสีขาวด้วยและที่สำคัญครับด้านใน นี่ครับตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัว นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตบานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ หัวน็อตนี่กริบอยู่แล้ว พวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ นะ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้มั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแดชบอร์ดก็ถือว่าโอเคเลย กระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อย central lock มีมาให้ กระจกหน้าคู่เป็นไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่เลยนะครับ สีสวยนะ สีสวยนะคันนี้บอกเลยว่าแจ่ม นะบอกเลยว่าแจ่มระบบฮีตเตอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อย นะครับขออนุญาตปิดประตูแล้วกันนะครับ มา อึ๊บโอเคโอ้โหเสียงประตูแน่นๆเลยนะ บอกเลยว่าแน่นๆเลยนะ มาครับนะเลขไมล์ก็แสดงอยู่ที่ 129,909 กิโลเมตรนะครับโอ้โหเลขสวยด้วยนะบอกเลยว่าเลขสวยมากแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญหน้าจอของแท้ครับหน้าจากทาง Toyota ขนาด 8 นิ้วโอ้โหนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ครับ แค่ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดครับนั่นก็ถือว่าสวยเลย นะครับรอยจุดวางพระรอยอะไรไม่มีนะก็ถือว่าครบจบเหมือนกันและที่สำคัญคู่มือมีให้ครบปกตินะครับ แล้วก็พวงมาลัยอยู่ในสภาพดีรอยแหวนขูดไม่มี นะครับคอนโซลตรงกลางถือว่าโอเคนะครับสภาพหลังคาด้านบนรอยยันมหาอุดไม่มีนะไฟสว่างไสวแน่นอนนะที่ใส่แว่นมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้ยังไงก็คุ้มครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าใหม่กลิกแน่นอนนะ4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้า เครื่องยนต์เดียวกันกับตัวสูงนะครับนะตัวสูงพวกนี้เลยนะ4ประตูนี่ครับนะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะเครื่องยนต์เดียวกัน นะครับนะตัวเตี้ยก็ได้สมรรถนะที่เครื่องใหญ่ขึ้นนะครับนะแล้วก็ในส่วนของการเก็บท่อของเหลวรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับเดิมๆรอบคันแบบนี้ครับคานด้านหน้านะครับมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะครับนี่เลย นะมีให้แล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ส่วน nameplate ครับนะอยู่ครบปกตินะคันนี้แยกโซล่ามีมาให้แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันเพิ่งเปลี่ยนนะครับวันที่17เนี่ยวันที่17นะครับเดือน3ปี68นะครับเพิ่งเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับฝากระโปรงสวยๆคันด้านหน้ามีร่องการใช้งานนะครับนี่ครับให้ดูหัวน็อตก่อน หัวน็อตนี่สวยมากนะครับนี่เลย นะครับนะสันเหลี่ยมนะครับอยู่ครบปกติแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับ แล้วก็หัวน็อตสวยทั้งซ้ายและขวาและที่สำคัญฝากระโปรงตีตาโตโยต้ามาของแท้แน่นอน นะครับเครื่องยนต์ผมก็สตาร์ทรถไปอยู่นะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยบอกเลยว่านิ่งกิก นะนิ่งกลิกมากเครื่องยนต์แน่นๆนะเครื่องโตโยต้าครับอึดถึกทนแน่นอนนะสำหรับคันนี้ก็สภาพ 100% ผมให้ 95% ครับคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้นะครับขอย้ำรุ่นอีกทีครับ TOYOTA REVO 2.4 NT Z Edition ตัว Smart Cab ครับปี 2021 นะเป็นตัวแคปเตี้ย นะครับไม่ 120,000 เท่านั้นกับราคา 379,000 ยังไงก็คุ้มกับราคาครับผ่อนแค่ 7,000 นะครับนะผ่อนแค่ 7,000 รีบติดต่อมาหาผมด่วนๆเลยนะครับนะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ